สวัสดีค่ะทุกคน เปิดมาด้วยการให้ของขวัญเป็นลูกไก่ แม่ส่งไก่ก็จะล่อแร่อยู่แล้วอะ ไก่น้อยผู้นี้เดินไม่ค่อยหันตั้งแต่เช้าแล้ว คิดว่าน่าจะได้กลับดาวไก่เร็วๆนี้ โอ้ยอายแกไม่ต้องกลัวฉันเหงาค่ะ ฉันมีพวกแกอยู่ฉันไม่เหงาเลย ไม่ต้องคาบมาเพิ่มให้ ชีวิตทุกวันนี้ก็ค่อนข้าง happy very good แม้จะมีเรื่องเครียดอยู่บ้างก็ช่างหัวมัน ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เมื่อก่อนอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะพูดกับใครค่ะ มันเก็บกดนะทุกคน ไม่มีคนให้พูดด้วย พอเลี้ยงแมวเท่านั้นแหละ โอ้โห พูดกับแมวหูดับตาไหม้ไฟแลบ เวลาที่เราจะนอนก็จะครื้นเครงบรรเลงซื่นใจค่ะ ก็จะมีน้องแมวที่น่ารักของเราขอมานอนด้วยนะคะ ทุกคน เขาก็จะมานอนมองขาค่ะ จะแยกกายขาก็ไม่ได้ ก็คือดูสภาพการนอนซะสิ ขาข้างหนึ่งก็ซีเดไปข้างหนึ่ง เอ้า อยู่ดีๆก็ผิดกัน แมวบ้านนี้ก็จะค่อนข้างอลเวงค่ะ แต่ละวันก็จะมีคู่ที่ผิดกัน สลับกันไปสลับกันมา แต่ละตัวไม่เคยน้อยหน้า เห็นว่าเป็นแม่ก็สู้ไม่ยั้งเลยเนาะฟูเนาะ แม่ไว้เพื่อ เหยียบแม่อีกด้วย บาปนะนี่ บาปนะนี่ คือแม่สอนว่าอย่าเหยียบแม่ เอานะ เห็นไหม ตีแม่ก็คือบาปอีก ตกนรกแน่ๆเลยแก ก็ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่าไปตีพ่อตีแม่แบบนี้นะ มาดูเจ้าเสี่ยวไป๋กับการขึ้นบนหลังคาบ้าน ที่จริงหูน้อยๆ ออตอแตดๆ แต่ว่าตัวเขาค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่เขาก็มีความสามารถเนาะ เขาบอกว่าแมวเป็นของเหลว เธอดูว่ามันเหลวไม่เหลวยังไง เธอมาจับตาดูนะ เขาก็ใช้ความสามารถ โอ้ย จะแม่นเกือบบ่ตกเนาะ บางอย่างนี่ ว้าติโท เป็นไง เกือบติดพุงนะเมื่อกี้นี่ ขณะนี้เวลาตี 4 ครึ่ง บังเอิญเจอน้องจองก็เลยเทอาหารให้ ก็คือหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปตักเพิ่มมาให้ใหม่ พอกลับออกมาก็เห็นเหลืออยู่ประมาณ 3-4 เม็ดค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะเขาได้กินเยอะอยู่ อันนี้คือจอนอีกตัวที่อยู่บ้าน ตั้งชื่อให้ว่าขวานฟ้าหน้าดำ จักแมวผู้ใดเป็นแมวผู้ใด ก็คือวนเวียนมาบ้านนี้เยอะมาก ละแวกนี้ก็จะกลายเป็นที่พักพิงแมวจรไปแล้ว แมวที่บ้านจะค่อนข้างตื่นตาตื่นใจนะ ทั้งกลัวด้วยค่ะ ทั้งอยากเห็นหน้าด้วยเป็นยังไง เพิ่งเห็นแกเอาหน้าไปบุอะไรมา อะไรติดหน้าแก แล้วก็จะกล้าเดินทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่คิดจะหลบหลีกอะไรเลย แม้แต่ขี้เหงื่อก็ไม่หลบหรอ สองสี่พี่น้องสมานฉันท์ฟันธงก็ฟันกันแต่เช้าเลย เมื่อวานนี้แม่อเนจอนาใจก็เลยมากวาดถนนให้ วันนี้แมวก็จะเล่นแบบสะอาดหน่อย สะอาดนิดนึงค่ะ และกิจกรรมที่ทุกบ้านต้องมีนั่นก็คือการจกพุงแมวค่ะ มันคือความสุขของเราและแมวก็มีความสุขด้วย ดูสิท้องโยดๆ ยานๆ นี่ก็คือหน้าหม่อนหน้าหมุนมาก ตั้งท่ารออีกต่างหากค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ให้จก อ้ายก็ชอบเหมือนกัน แต่ไม่มีคิดเวลาจกท้องอ้าย เออ ฉันละแปลกใจ ไอ้สองตัวนี้เป็นแมวที่แล่และฟึดและฟัดกันนะ แต่ก็ชอบอยู่ใกล้กัน อ่ะ บอกอีกสักนิดนึงเผื่อใครยังไม่ทราบ เจ้าเสี่ยวอ้ายนี่คือเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนเจ้าเสี่ยวไป๋นี่คือเป็นผู้ชาย แมวที่บ้านเวลาวิ่งไล่หยอกกันก็คือไม่มีแผลนะทุกคน แต่มันจะได้แผลจากการเดินไม่ดู ส่วนมากจะเป็นกิ่งไม้เกี่ยวโตค่ะ แต่อย่างที่เขาเคยบอกไป นักรบย่อมมีบาดแผล แต่ไม่รู้มันไปรบใครตอนไหนนะ ลาไปกับนักรบแค่เดินเฉี่ยวกิ่งไม้ก็เกี่ยวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย